การเวลามาเคลื่อนหลายเดือนเอ้ยได้พ้นผ่าน พี่ผาแดงขึ้นสู่บ้านผาพงแล้วบอกเอามา ไอ้คำอยู่ที่นาอยากบอกว่า พนมเจ็บ ย้อนบังไฟของชายสู่ตายเอาขาด เพียงเสมอกับท่านพญาของผู้เป็นพ่อ สองคนเฮานี้นอเลยไปกำพูละทาง ผาแดงเอ๋ย ขอให้พี่ผู้บางไอ้คำหำคะนิ่งหา ดนปันใดสิขึ้นมาหับไอ้คำไปน้ำอาย หรือพี่ชาย มีภัย แล้ว พี่สายใย
จ้า
พี่สนมจ๋าเพคะ
จ้า
นับตั้งแต่มือนั้นนี่กระโดนพ่อควร ที่พี่ผาแดงกลับบ้านกลับเมืองของเพิ่นไป ไอ้คำคิดฮอดเพิ่นเหลือเกินพี่สายใย บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นลืมไอ้คำแล้วหรือบ่
และในหัวใจพี่เลี้ยงมาคอยเงียงถึงสงสาร คอยดูแลมานานเบิ่งแยงที่ดาเจ้า เห็นอาการซึม เศร้า เหงาใจเอ้ยได้จอบซ้อน พี่น้องเอ๋ย พระธิดากะสำนองได้เห็นหูดอกอยู่ใจ ยังซอยน้องบ่ได้ ใจได้แต่นอสงสาร ได้แต่ซ้อมอาการปอบประโลมพนังใบ ธิดาเอ๋ยบุญพลาบ่พาได้สายแนนบ่นาวจอง เรื่องคู่ของนั้นนาพลาอยู่ จังคู่กันโอ้ยแน่นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา พระธิดาเพคะ หม่อมฉันว่าท้าวผาแดงนี่ก็คือสิคิดฮอดพระธิดาคือกันนั่นล่ะเพคะ อย่าสิไปคิดหยังหลายเด้อพระธิดา เอาใจซอยเด้อเพคะ
แม่นละเพคะพระธิดา หม่อมฉันยังจำมื้อบุญบั้งไฟได้ ท่านท้าวผาแดงเกือบผวาเข้าไปกอดพระธิดาพุ้นตั๊ว
แสดงว่าเพิ่นคิดฮอดพระธิดาแฮงแฮง แม่นบ่หมู่เฮา
แม่นแล้วเต็ง
เอาล่ะ เอาล่ะ
เสด็จเต็ง
ขอบใจหมู่เจ้าที่ให้กำลังใจเฮา เดี๋ยวเฮามาห้อยมาลัยไปถวายเสด็จพ่อเสด็จแม่กันดีกว่า
จ้า
ยับมาใกล้ๆ นะ
ผู้ฟังเอ๋ย หลังจากนั้น ทั้งที่ท้าวแป้งเต้นกระหอกดอน แขนขอข้ามอดตอด ปากกัดกินดอกงิ้วตาสิ่งบังไอคำ
มึงเจ้าเห็นบ่ นี่บ่ ไอ้คำ ไอ้คำจ๋า เห็นไอ้บ่
อุ้ย พระธิดา
ตัวยังไงคะ
กระหอกดอน อุ้ย กระหอกตั้งสามตัวพุ่นน่ะ อุ้ย มันมาแต่ไสเพคะ แต่ก่อนคือบ่เคยมีจักเทื่อ
แม่นอีหลี หนูเนี่ยเพคะ
อุ๋งอิ๋ง แม่นกระหอกบ่นั่นลูก
หม่อมฉันแม่นเป็นหนูได้ไหมคะ
แม่นบ่ อุ้ย
น่าสิแม่น
กระหอก กระหอก
กระหอกอีหลี พี่น้อง กระหอกน้อย น่าฮักเหลือเกิน
เห็นเขาแล้ว เห็นเขาแล้ว
ไอ้คำอยากได้ไปเลี้ยง
อุ้ย อยากได้ตัวไหนล่ะพี่คะ
เอาจังสิ พี่สายใย น้องอุ๋งอิ๋ง สนม ไปจับกระหอกดอนตัวนี้ให้เฮา เฮาสิเอาไปเลี้ยง เดี๋ยว จับซอยกันเร็ว
จับได้เนาะ บัดนี้เนาะ
เอาตัวดอนนะ ตัวนี้ นี่ตัวดอน จับให้ได้ เล่นไป
โอ๊ย โอ๊ย เมื่อยแล้วเด้อ
จับยากจับซ่า
พูดว่าใส่ส้นสูงแรงน่ะมันเมื่อยแล้วเด้อ ส้นสูงนี่เด้อ
นี่
ยากกะจับ
เมื่อยคือกัน
เอาจังสิ ในเมื่อจับเป็นบ่ได้ก็ต้องจับตาย
แม่นแล้วพี่คะ
นายพรานอยู่ไส เอิ้นนายพรานแม่เฮาเดี๋ยวนี้
นายพราน โอ้ย มาจับกระรอกให้แน่ เมื่อนกะเมื่อน แล่นกะลำบาก ส้นกะสูง
ขอเดชะ พระธิดา
นายพราน
พระเจ้าค่ะ
เฮาแล่นจับกระหอกจนเมื่อย กระหอกตัวดอนๆ นั่น เจ้าไปจับมาให้เฮา เมื่อจับเป็นบ่ได้ก็ต้องจับตาย
แม่นแล้วพี่คะ
นั่นละ ชุดแดงๆ นั่น
จับตายเลยบ่พระเจ้าค่ะ
จับตาย
จับตายเลย
ได้เลย
จัดการให้เฮาเดี๋ยวนี้
นายพรานยาวกิดิด ยาวกิดิด
เสี่ยวอีหยัง ผู้ใดยาวกิดิด
เอา
ถือดอก
ผู้นี้ติซื้อยาว
เอาลูกมันเองมันเนี่ย
เดี๋ยวมันจะพี่ไอ้คำ
โอ้ยมึงสิกูเอาอย่าง
ไอ้คำ
ไปเอาลูกมาแม่
ไปทางใดอีก
โอ้ยจะเป็นบ่พร้อมเนาะจะเป็นบ่เตรียมเตรียมการ
จัดการมัน
มีแต่โตแล้วลูกมันสิยิงจังไดล่ะ
ไอ้คำ
พระธิดาไว้วางใจเถอะพระเจ้าค่ะหม่อมฉันนี่ ฝีมือมัน
จักอยากจักซ่า
ในพัน
พระเจ้าค่ะ
ยิงมันเดี๋ยวนี้
ปากยาวกี่ดี มึงอยากกลัว
โอ้ย บ่ได้ยิ่งดอก
อะ ระวัง
ยิงให้มันแม่นเด้อ นั่นน่ะเอากระหอกด้อนนั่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 น
เขาสิยิ่งเข้าติ ห่วย
หัวขาวๆกูมูนั่นแม่นแล้ว
แม่นแม่นได้ไอ้หลอด
โตดอนๆนั่นล่ะ
ไอ้คำ ไอ้หลอดสู้ได้ไอ้หลอด เจ้าเยอะ ห่วย
ยิงมัน
เจ้ามันหยังนะ เฮ้ย เฮ้ย
ถูกมาแล้ว สมน้ำหน้ามันแน่
เออ
สาใจไอ้คำอีหลี
ไอ้คำ ไอ้คำเจ้าก็ยังเข้าไปทั้งสี่
สมน้ำหน้า
แม่นแล้วเพคะ ตายเลยมึงตายเลย
เจ้าก็ใจดำก็ไม่แท้
ย่อมให้จับดีๆสักกะบอ
และเจ็บหลายเด้ เด้ทา
เจ็บหลายก็ตายโลด
ง ลูกธนูนายพานปักกลางล่างกะหอกโด
สมน้ำหน้ามันแน่ อยากลองดีกับเรา
ลม หายใจไกอิดอ่อน นอนโตงอกะเดวดิน สิเบิดสิ้นดอกเหือ
ธิดามันกำลังหายใจโรยรินเพคะ
ตายโลด
ลายคำเอ่ย เป็นอย่างนั้นมากันแกล้งบอกเพิ่นมาสั่งหาร ใจเจ้ากับนายพานสั่งดำนอเอาหาย
เออ มันด่าเฮา
เสียงแหงพังขี้อายแบ่งเป็นกระหอกโดน เสียงแหงคิดอ่อนสอนกับความงามไอเจ้า ไม่มา เบาต่อพนัง
ซ่อมมึงไกลๆแล้วกัน
ลายคำเอ่ย เจ้างามแต่รูปร่างบ่สมพี่น้องปันหา ใจเจ้าดำปันกาผีหายังยอมแพ้ ละสาธุเม
ไม่เอา
สาธุแม่ คันกูตายวันนี้คนบ่ดีกูสาปแสง
สาปแสงเฮาแม่
เนื้อของกูให้สูแบ่ง กินทั่วเมืองทั่วบ้าน ปันกันให้ดอกทั่ว
อย่าไปไกลมัน พระธิดา มันสิกัดได้
มึงสิตาย มึงยังมาสาปแช่งกูอีก
ไผกินกูให้เกิดเรื่องอาเพศใหญ่ภัยพิบัติ มีลมฝนกระพือพัดถล่มจมนอพื้นลา ละสาธุเด้อ
ตายลงกระป๋อง
สาธุเด้อ ขอให้คำของข้าสมใจได้สาปแสง
ฮอกผีบอกว่าฮอกปลา
ละพังขี้เอ้ย เบิดลมนอนแอง
เบิดลมแล้ว
ตายบ่ เอาแม่งลง
ตายซะได้ก็ดี พระธิดา พระธิดา มึงสิตาย มึงยังมาสาปแช่งกูอีก
พระธิดา มันตายแล้วโตมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพคะ
ใหญ่ละละแห่งดี ชาวบ้านชาวเมืองของเฮาสิได้ริมรสเนื้อของมันกันได้อย่างอร็ดอร่อย อย่างทั่วถึง นายพราน จับตัวมันไปแล่เนื้อถั่วหนัง เอาไปแจกจ่ายชาวบ้านชาวเมืองให้กินโดยทั่วถึง
แม่นแล้ว
แจกทุกหลังคาเลยบ่พะยะค่ะ
จัดไปเลย
เออ
หม่อมฉัน
มันสิเป็นกระหอกผีกระหอกปลากระซังมัน
หม่อมฉันน่ะไปซอยจุได้บ่เพคะ
โอ้ย
จัดไปเลย
มันกินได้บ่มึงซอยจุ
กินได้แล้วเนาะ
เอาละ
จัดการมันเลย
ถ้าเป็นเช่นนั้นหม่อมฉันจะนำไปแล่เอาเนื้อแจกจ่ายชาวบ้านให้มากินนำกัน เกณฑ์ผู้ใดว่ามากินก็ถือว่าดวงบ่ดี เอาละ ไป เราจะพาท่านนี่
จับมันไป
เออ ไปปาด
เอาไปแจกจ่ายหน้าเวทีให้กินโดยทั่วถึง เอาจวดอาจารย์นักดนตรีจ้า
กินนำกัน
ห่วย